สดใสมากค่ะไสยศาสตร์อะสิไม่ว่า
ว่าใครไสยศาสตร์ไม่ทราบจ้ะ
ว่าแกไง
พูดแบบนี้แปลว่า คงไม่อยากจะกินชีสไบต์แล้วก็ขนมปังฝรั่งเศสที่เป็นไส้อัลมอนด์หรอกเหรอ
แล้วที่วางอยู่เนี่ยไม่ใช่ชีสไบต์กับขนมปังฝรั่งเศสแอลมอนด์หรอ
อ้าว
ของก็คงเดิมๆทั้งนั้นแหละ โหจะมาอะไรก่อน
งั้นก็ไม่ต้องกินนะคะ
เออขอโทษขอโทษขอโทษเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ่ะจะกินหรือยัง จะได้ปาไปให้
อะ
อะไรของแกทำหน้าอย่างกับคนเห็นผี